Hi Hi ทุกคนสวัสดีครับผมมาอยู่กับผมอีกแล้ว Kaizaki นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Honkai Star Rail กันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยหัวข้อที่ผมอยากจะมาพูดกันเนี่ย ก็จะเป็นหัวข้อของทางด้านของ relic ระดับสีทองนั่นเองนะครับผมซึ่งมันจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับอะไรก็เดี๋ยว น่าจะอ่านจากชื่อคลิปกันแล้วแหละมั้งเออนะก็มันจะเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคาถาอัญเชิญ นี่เลย ACK Game Topup Center แน่นอนครับผมร้านนี้รับเติมเกมหลายเกมเลยนะครับผมตามรูปนี้เลย อ่านเอาเองไม่ใช่นะครับ ร้านนี้เติมให้ตั้งแต่ Identity V Call of Duty Valorant Outer Plane Star Rail Free Fire blah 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 ไปเลยนั่นเองนะครับผม และแน่นอนรับเติมเกมหลักๆที่ช่องของเรานะครับผมและเพื่อนๆน่าจะเล่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Roblox Star Rail หรือว่า Genshin Impact ด้วยนั่นเองนะครับผม rate ราคาถูกมากๆครับผมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับมีทั้งแบบ ยู ไอ ดี และแบบ ไอ ดี Pass เลย และสำหรับชาว Honkai Star Rail ของเราในตอนนี้นะน่าจะสังเกตกันแล้วว่าท่านนายพลเนี่ยกำลังจะเข้ามากันแล้วใช่ไหมใน หนึ่งจุดศูนย์ ครึ่งหลัง แน่นอนครับว่า ACK Game Topup Center ครับผมก็ได้จัดฉลองแพ็คใหญ่นะครับจาก สามพันเจ็ดร้อย ลดเหลือ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับแน่นอนครับว่าราคาถูกปลอดภัยและเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรับประกันโดยผมเองว่าผมก็ได้ใช้งานจริงมาแล้วบวกหนึ่งให้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ฝาก ACK Game Topup Center ไว้ในใจทุกคนเลยนะครับ โอเคได้ได้เวลาเรียกคาถาอัญเชิญกลับไปในโหมดของเรากันแล้วนะครับคาถาอัญเชิญย้อนกลับปิ้ง อย่างที่ได้พูดไปครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันถึงเรื่อง relic สีทองครับแน่นอนว่าออฟ stat อะไรต่างๆเนี่ยทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับรวมถึงการวิธีการหานะครับผมอ่าสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่า relic สีทองเนี่ยเขาหากันยังไงนะครับให้ทุกคนเปิดมาตรงคู่มือของเรากันก่อนเลยนะครับผมทางด้านของคู่มือการเอาชีวิตรอดนั่นเองครับแล้วก็มาตรงทางด้านของให้ทุกคนมาตรง Cavern of Corrosion ตรงนี้นะครับผมนี่สำหรับตรงนี้นะมันจะเขียนว่า Relics กำกับอยู่ด้านล่างนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับก็ทุกคนก็ดูเลยว่าอยากจะได้ relic เซตไหนนั่นเองนะครับผมอยากได้ relic เซตไหนก็ลองดูสมมุติผมเนี่ยต้องการ relic เซตควอตัมก็จะเป็นเซตนี้ใช่ไหมก็ warp ไปเลยครับผมปึ๊บ warp ไป พอ warp มาถึงเนี่ยเราก็จะมาเจอ relic นะครับผมซึ่งมันจะมีทั้งหมด หก ขั้นนั่นเองนะครับในทางด้านซ้ายนะครับขั้น หนึ่ง ขั้น สอง ขั้น สาม ขั้น สี่ ขั้น ห้า ขั้น หก นะครับผมและ relic ระดับสีทองเนี่ยจะ drop ก็ต่อเมื่อคุณอยู่ขั้น สาม นะครับผมแต่ว่าขั้น สาม เนี่ย relic สีทองจะ drop แค่อันเดียวเท่านั้นนะครับผมอ่า drop แค่อันเดียวเนาะขั้น สี่ ผมไม่แน่ใจนะครับน่าจะ drop อันเดียวหรือไม่ก็ สอง อัน แต่ขั้น ห้า ขึ้นไปน่าจะเริ่ม drop สอง อันแล้วนั่นเองนะครับสำหรับทางด้านของ relic สีทองนะครับผมแต่อย่างที่ผมเคยพูดไว้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยที่ระดับความสมดุลที่ สาม ของเราเนี่ยเรายังไม่ต้องฟาร์ม relic สีทองก่อนก็ได้ครับมันยังไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นครับผมเราเข้ามาฟาร์มจริงๆเมื่อมันถึงระดับ สี่ หรือระดับ ห้า แล้วนะครับผมอันนี้คือความเห็นจากผมนะสำหรับคนที่ยังไม่รู้วิธีการหา relic สีทองรวมถึงควรจะหาไหมนะครับสำหรับตอนนี้สำหรับหลายๆคนเวลเฉลี่ยหลายคนตอนนี้เนี่ยผมคิดว่ายังไม่ควรครับเอาไปปั้นตัวละครกันก่อนนะครับผมเอาไปปั้นตัวละครปั้น Light Cone กันก่อนนะครับส่วน relic เนี่ยอย่าอย่าพึ่งแล้วกันเนาะและพอระดับ โลกเรา สี่ หรือ ห้า แล้วเนี่ย เราก็ค่อยมาเริ่มฟาร์ม relic เป็น loop ไปใน end game ได้แล้วนะครับผม แล้วกลับมากันตรงนี้กันต่อนะครับผม ตอนนี้เนี่ยที่ผมอยากจะมาคุยถึง relic สีทองวันนี้เนี่ยไม่ได้มาคุยเรื่องวิธีการหานะครับ แต่ก็ได้พูดไปแล้วเนาะ แต่สิ่งที่ผมจะมาคุยจริงๆก็คือ Relic Remain กับ Self Modeling Resin สอง อย่างนี้นั่นเองที่เราจะมาคุยกันนะครับผม เพราะว่า สอง อย่างนี้เนี่ยเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราเล่นง่ายมากๆในช่วงต้นเกมนะครับ มันทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปฟาร์ม relic สีทอง แต่เราก็มี relic สีทองใช้ได้นะครับผม ซึ่งถ้าถามว่าไอ้สองอย่างนี้มันหายังไงนะครับผมทุกคนก็จะเห็นวิธีการได้รับอยู่แล้วเนาะสำหรับทางด้านของ Self Modeling Resin เนี่ยทุกคนจะได้รับแค่ทางเดียวเท่านั้น แล้วก็ได้รับแค่ครั้งเดียวต่อหนึ่ง Battle Pass นะครับผม แล้วก็จะได้รับแค่อันเดียวนะครับ นั่นก็คือจาก Battle Pass นั่นเอง เป็นของสายฟรีนะทุกคนได้แน่นอนนะครับผม ก็จะเป็นเจ้านี่เลยนะครับ เมื่อคุณปลดล็อกเวล สี่สิบ คุณก็จะได้ Self Modeling Resin มานั่นเองนะครับ ได้ หนึ่ง อันต่อหนึ่ง Battle Pass นะครับผม ต่อมาครับผมทางด้านของ Relic Remains นะครับ อันนี้จะได้มาจากการที่เราถอดแยก Relic ครับผม เฉพาะ Relic ที่เป็นสีทองเท่านั้นนะครับ นี่ เวลาทุกคนกดเลือก relic หนึ่งอันปุ๊บ อ่ะ เห็นไหมได้รับจากการถอดแยก แล้วก็จะเป็นทางด้านของ Relic Remain อยู่ สิบ นะครับหนึ่ง relic จะแยกได้ สิบ เศษนะครับ รู้อย่างนี้เนาะ อ่ะ แต่ว่าการถอดแยก relic เนี่ย คุณจะไม่สามารถถอดแยก relic ที่มันอัพเลเวลได้แล้วนะครับ อย่างแว่นนี้นะครับผม แว่นนี้เนี่ยเลเวลสามละ อ่ะ พอเรากดถอดแยกปุ๊บ มันจะไม่มีแว่นสีทองเวลสามนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย relic ที่เราถอดแยกเนี่ย เราจะต้องเป็นเวลศูนย์เท่านั้นนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าคุณได้ relic มาแล้ว คุณคิดว่าคุณไม่ใช้ อย่าไปอัพเวลมันนะครับ ไม่ต้องทดลอง stat ก็ได้ ถ้าเห็นว่ามันไม่สวยสัก สอง ช่องแล้วเนี่ย ผมคิดว่าเอามาถอดแยกเลยดีกว่านะครับผม อ่ะ เวลาเราถอดแยก relic เนี่ยหนึ่งชิ้นมันจะเท่ากับ สิบ เศษนั่นเองนะครับผม แล้วก็จะสืบเนื่องมาตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนกด อี เอส ซี มานะครับผม แล้วก็มาตรงการผสานนะครับ พอมาตรงการผสานเสร็จเลือกช่องสุดท้ายนะครับผม นี่ทุกคนจะมาตรงที่ผสาน relic นั่นเองนะครับผม แล้วก็เลือกเซตที่เราอยากผสานนะครับ อ่ะผมก็เหมือนเดิมเซตควอตัมนะครับ แล้วก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเป็นทางด้านของศีรษะมือลำตัวหรือเท้านั่นเองนะครับ ทางด้านของศีรษะเนี่ย stat หลักมันจะ fix แล้วนะครับนั่นก็คือ เอช พี เนาะ มือก็จะ fix แล้วเหมือนกันนะครับคือ เอ ที เค นะครับ แต่ลำตัวเนี่ยจะมี stat ตามนี้เลยครับ เอช พี เอ ที เค Def อัตรา critical damage critical เพิ่มปริมาณการรักษา แล้วก็อัตราสร้างสถานะนะครับ ส่วนรองเท้านะครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผม และแน่นอนครับว่า Self Modeling Resin ผมแนะนำให้ใช้กับลำตัวมากที่สุด และนี่ทุกคนจะเห็นครับผม นี่ด้านขวาปุ๊บ เราจะเห็นนี่ทางด้านของ Relic Remain เราต้องใช้ Relic Remain หนึ่งร้อย เศษ ต่อการผสาน relic ทอง หนึ่ง ชิ้นนะ เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าเราต้องเอา relic สีทองที่เราไม่ต้องการ สิบ ชิ้น เพื่อมาย่อยเป็น relic ทองอันใหม่ หนึ่ง ชิ้นนั่นเองนะครับผม และทางด้านของ relic ใน Simulate เนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ craft เป็น relic สีทอง หรือว่าการเลือกออฟหลักนะครับผม และทางด้านของ Planasphere เนี่ยมันจะมีออฟหลักตามนี้นะครับ เอช พี เอ ที เค Def เพิ่ม damage กายภาพ แล้วก็เพิ่ม damage ตามธาตุไปทั้งหมด เจ็ดธาตุนั่นเองนะครับผมทางด้านนี้เนาะส่วนทางด้านของ Link Rope ครับเหมือนกันครับ ส่วนทางด้านของออฟหลักจะมีเอฟเฟกต์ทำลายล้างอัตราการฟื้นฟู เอช พี เอ ที เค แล้วก็ Def นั่นเองนะครับประมาณนี้เลยมันเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับสามารถ craft ได้เช่นเดียวกันเลยนะครับผม เราจับย่อยครับ อันนี้ก็คือมี แปด ชิ้นใช่ไหมครับ มันก็จะได้ แปดสิบ เศษ ผมขาดอีก สอง ชิ้นนะครับ เมื่อผมย่อยอีก สอง ชิ้น ผมก็จะได้ ร้อย เศษนะครับ แล้วก็สามารถเอาไปผสานได้นั่นเองนะครับผม นี่นะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายในการผสานเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพัน เครดิตนั่นเองนะครับ ต่อ หนึ่ง ครั้งนั่นเองนะครับผม ต่อมาเรามาดูทางด้านของ Self Modeling Resin ว่ามันทำอะไรได้ครับ Self Modeling Resin ก็คือการ Fix Op หลักนะครับ หรือว่าเลือก Op หลักที่เราต้องการได้เลยนะครับผม สมมติว่าผมเลือกลำตัวแล้วก็ผมอยากจะได้อัตราคีก็กดอัตราคีแล้วกดยืนยันได้เลยนะครับผม แน่นอนครับว่า Self Modeling Resin ผมแนะนำให้ใช้กับลำตัวมากที่สุดครับ เพราะว่าลำตัวเนี่ยเป็น relic ที่มีออฟหลักเยอะมากที่สุดแล้วนะครับผมและมันมีสิทธิ์ที่จะได้ไม่ตรงตามที่เราต้องการเวลาเราไปฟาร์ม drop มาจากดันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเก็บไอ้เจ้านี่ไว้แล้วก็ใช้ในจังหวะที่เราคิดว่ามันสมควรแล้วนั่นเองนะครับผมว่าเราควรจะใช้ตอนไหนและเราควรอยากได้ออฟอะไรนะครับซึ่งช่องลำตัวเป็นช่องที่คุ้มที่สุดครับรองลงมาก็จะเป็นเท้าครับผมซึ่งเท้าเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับผมบางคนอาจจะอยากได้ def บางคนอาจจะอยากได้ความเร็วก็แล้วแต่นะครับส่วนช่องศีรษะกับช่องมือเนี่ยไม่สามารถใช้ Self Modeling Resin ได้นะครับเพราะว่ามัน fix ไว้ให้แล้วนะว่ามันจะเป็นออฟอะไรนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นช่องที่ผมแนะนำที่สุดคือลำตัวนะครับใช้กับลำตัวนะครับอ่ะเราจะมาใช้ให้ดูกันเลยนะครับผมนั่นก็คือผมจะเลือกเป็น Damage Crit นะครับแล้วก็กดยืนยันมันก็จะขึ้นมาให้ตรงนี้นะครับว่า Damage Critical ครับแล้ววัสดุที่ต้องการก็คือ หนึ่งร้อย เศษของ Relic Remain นะครับผมกับ Self Modeling Resin หนึ่ง ชิ้นนะครับผมซึ่งถ้าสมมุติทุกคนเนี่ยยังตัดสินใจไม่ได้ก็สามารถมากดผสานธรรมดากลับมาแบบนี้ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมอ่ะแต่ว่าถ้าแบบอยากจะต้องการเปลี่ยน off ก่อนแบบแบบอู้ไม่เอาละ Damage Crit อยากเปลี่ยนเป็นอันอื่นดีกว่าก็มากดตรงนี้นะครับผมแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้นั่นเองนะครับอ่าแล้วกดประสานไปเลยจังหวะนี้อ่ะเขาก็จะถามให้แน่ใจอีกรอบนะครับว่าต้องการจะใช้ของพวกนี้ในการประสานเป็น relic ชิ้นนี้หรือเปล่านะครับผมผมก็แน่นอนครับผม Genius of Brilliant Star ไปเลยป๊อกผสานฟิงอ่าแล้วเราก็จะได้มานะครับผมออฟมันเกลือไม่เกลือก็ดูอีกทีย้ำนะครับว่าการเลือกออฟเนี่ยมันเลือกแค่ออฟหลักนะครับผมออฟรองมันไม่ได้เลือกให้นะครับเพราะฉะนั้นออฟรองมันจะสุ่มเช่นเคยนะครับผมก็ต้องไปลุ้นอีกทีว่ามันจะเกลือหรือไม่เกลือนั่นเองนะครับผมส่วนการประสานธรรมดานะครับก็กดประสานไปเลยนะครับขอแค่คุณมีร้อยเศษคุณก็ประสานได้แล้วนะครับหรือว่าเอาของทองสิบชิ้นมาย่อยนะครับผมไม่จำเป็นต้องเป็น relic เท่านั้นนะครับผมเป็นของจาก Simulate ก็ย่อยได้เช่นกันนะครับผมนี่ครับผมไม่ว่าจะเป็นของจาก relic หรือว่าของจาก Simulate ย่อยได้เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ประเภทเดียวกันเลยนะครับก็คือของทองเนี่ยมันจะได้ชิ้นละสิบเศษนั่นเองนะครับผมส่วนของม่วงกับของฟ้าเนี่ยมันจะได้เป็นเศษอัพเวลนะครับผมของม่วงจะได้เศษขั้นสอง สองอันนะครับของฟ้าจะได้เศษขั้นสอง หนึ่งอันนะครับส่วนของสีเขียวเนี่ยถ้าผมจะไม่ผิดจะได้เศษระดับต่ำสุดนะครับผมประมาณนั้นเนาะถ้าเราไม่ใช้ของทองผมแนะนำว่าเอาของทองไปย่อยนะครับผมแล้วแต่นะว่าใครจะเอาของทองเนี่ยเอาไปอัพเวลให้กับ relic อันอื่นหรือว่าจะเอาไปย่อยเพื่อหา relic อันใหม่อันนี้แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาประสานให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม ซึ่งรอบนี้ผมจะประสานทางด้านของมือนะครับ รอบนี้เราไม่ fix นะครับผมว่าเราจะเลือกออฟอะไรแล้วมันเลือกไม่ได้ด้วยนะครับ ก็คือถ้าเราไม่มีแล้วเราไม่มี self modeling resin แล้วเราก็จะไม่สามารถเลือกได้นั่นเองนะครับผม โอเคครับ แล้วรอบนี้เราจะมาเลือกมือกันนะครับผม กดประสานไปเลย อ่ะ ปึ๊บ ปิงปิงปิงปักเรียบร้อย ก็จะประมาณนี้ครับ การประสาน relic สีทอง การหา relic สีทอง รวมถึงออฟของ relic สีทองนั่นเองนะครับผม แล้วผมคิดว่าหลายคนเนี่ยคงอยากจะรู้กันใช่ไหมครับว่าระหว่างการอัพ relic แบบใช้เศษอัพกับ relic ใช้ relic ด้วยกันเองอัพแบบไหนมันดีกว่ากันครับผม เราจะใช้เป็นรองเท้าสีทองอันนี้ในการทดลองเลยนะครับผม รองเท้าสีทองอันแรกนะครับ ผมจะใช้ relic ย่อยกันเองนะครับผม เราจะใช้ relic สีม่วงในการย่อยนะครับผม อ่ะ relic สีม่วงครับผม ย่อยไปชิ้นหนึ่งปึ๊ก อ่ะ เราจะได้มา หนึ่งพัน อี เอ็กซ์ พี นะครับผมนี่จากเลขสีเขียวตรงนี้ แล้วก็เลเวลขึ้นมาเป็นหนึ่งกดไปปึ๊บ อ่า เราจะได้มาหนึ่งหลอดครึ่งนะครับผม แล้วก็ตรงนี้จะเขียนว่า สี่ร้อยสี่สิบทับแปดร้อย นั่นเองครับ นี่ก็คือศักยภาพของการเอา relic มาย่อยกันเองนะครับ ในระดับสีม่วงเนาะ ต่อมาครับผม เราจะเอาอีกขากางเกงหนึ่งมาครับ แล้วก็เอาเศษใส่เข้าไปนะครับ อย่างที่เห็นว่าเมื่อกี้ relic สีม่วงสามารถย่อยได้ สอง เศษนะครับผม เพราะฉะนั้น Lost Gold Fragment สอง ชิ้นจะเท่ากับ relic สีม่วง หนึ่ง อันนั่นเองนะครับ เราก็จะกดไป สอง อันปุ๊บ อ่า จะเห็นได้ว่ามันเป็น หนึ่งพัน อี เอ็กซ์ พี เท่ากันนะครับผม เอามากดอัพไปปุ๊บ ก็ตรงนี้เท่ากันหมดทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะตอบข้อสงสัยได้ครับผม ไม่ว่าคุณจะเอา relic มาย่อยกันเองแบบย่อยสดอย่างนี้เลย หรือว่าคุณจะมานั่งถอดแยกก่อน แล้วค่อยไปอัพ มันได้เหมือนกันเลยครับผม สรุปแล้วนะครับผมว่าการอัพ relic แบบย่อยสดโดยใช้ relic ย่อยกันเองเนี่ย กับใช้ทางด้านของ อี เอ็กซ์ พี อัพ relic เนี่ย มันได้เท่ากันนะครับผม สอง อันของ Lost Gold Fragment นะครับ จะเท่ากับ หนึ่ง ชิ้น relic สีม่วงนั่นเองนะครับผม มันเท่ากันเนาะ แต่ทางด้านของการใช้งานมันอาจจะต่างกันนิดนึงครับ ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับ relic สีทองพูดคุยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหา relic สีทองเนาะออฟสีทอง การใช้ self modeling resin นะครับ การใช้ relic remain หรือว่าหา relic remain นะครับผม เทียบกันระหว่างอัพเวลกับ relic เอง หรือว่าอัพเวลของเศษ relic ที่เราไปย่อยมาอันไหนมันได้เวลมากกว่ากัน ผมก็ทำให้ดูหมดแล้วในคลิปนี้นะครับผมเฮ้ยแต่ก่อนอื่น <laughs> เราไปลุ้น relic ที่เราไปสุ่มกันมาดีกว่า <laughs> โอเคนะครับ เสื้อทองนี้นะครับผม กดไป มันไม่สวยมากแต่พอได้ครับ มีอัตราคีรองลงมาก็ดีอยู่ <laughs> ต่อไปเรามาดูมือ โอ้โหมือ มันไม่มีอัตรา มันไม่ค่อยขี้ขี้เหร่เลย ไม่เป็นไรนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน โอเคนะครับ มีอะไรสงสัยอยากถามอะไรเว้นไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย